สบายดีทุกคนกับทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้สาวสุกะสิมาแห่บุญกฐินนำเพิ่นพี่น้องมาแห่กฐินเนาะ อยู่วัดป่าบ้านชอกเด้อพี่น้องบ่ได้มาตั้งแต่ข้าวสาวสุกมาปลูกต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะมาถ่ายคลิปตั้งแต่ข้าวนั้นพู้นก็บ่ได้มาแต่ดนๆเลย มื้อนี้ก็มีโอกาสมาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดผับอันกองกฐินเนาะ เฮาสิไปเบิ่งเพิ่นยังเฮ็ดกินอยู่เบื้องหลังอะ ไปสาวสุกสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในพี่น้อง วัดป่าบ้านชอกพี่น้อง ออกตนญาติโยมมาหลายพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นยังบ่ทันได้มาบ่เนาะ
ยัง
บางคนเพิ่นก็มาสวยเนาะ เพิ่นคือบ่ทันได้เตรียมอิหยัง มีแต่เพิ่นเฮ็ดกิน แม่ปุงสบายดีแม่ปุง
สบายดีทุกคน
แม่ปุง มาพี่น้องสาวสุขสิพาชมบรรยากาศก่อนเนาะ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวสุกะสิมาเอาบุญมาฝากพี่น้อง FC เด้อพี่น้องมาบุญกฐินนะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมของกินของอยู่ของกินเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิใส่พาข้าว ผู้ซอยมะคุ่งก็ซอยพี่น้องมีผู้ต้มหน่อไม้แหน่นึ่งข้าวแหน่เนาะพี่น้องหลายอย่างเพิ่นมาแต่เช้าพี่น้องแน่นอนเนาะพี่น้องว่ามางานแบบนี้ก็ต้องมีผู้อุปถัมภ์ผู้ใจบุญเนาะพี่น้องมาเฮ็ดโรงทานเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานข้าวจี่เนาะพี่น้อง สาวสุกยังบ่ทันกินข้าวก็เลยสิมาเอาข้าวจี่ไปกินรองท้องก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็มาเปิดร้านขายข้าวจี่พี่น้องเปิดโรงทานขายข้าวจี่พี่น้องเพิ่นเอาข้าวจี่มาแจกเนาะพี่น้องเนาะกินฟรีนะจ๊ะท่านผู้ชม
แบ่งกันกินบ่ให้กินกันเด้อ
อุ้ยหอม อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย
แต่บ้าน
เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานข้าวจี่เนาะพี่น้อง
มาน้ำกด
อร่อยจังเลย ห้องท้องด้วยข้าวจี่ แม่ดังแล้วยังยัวๆอยู่
เนี่ยอันนี้ก็ มีน้ำให้ล้างอยู่
ปวดแล้ว ปวดเลยเด้อ้าวอีเมลปืนค้าอยู่นี่หนีพอนี่
ค่ะกิน
เพราะยันเขาหลดมันจังสับแหง
พี่ได้คือ เออเหรอ เสียบ่ไปปรุง
บ่ละ ไปล้างใหม่
ยังผักมาคุงมาแล้วเด้อพี่น้อง มันเอาคนปอกหน่อไม้แล้ว นี่คนปอกหน่อไม้แล้วมีไปใส่แบบ
มันจะมีนิดหน่อยซ้ำ
เออ มันจะมีหน่อย
ดวงไงมึงเอามานี่ข่อยเลยเอามา
เออ ไอ้ปุง ไอ้ปุงก็มาแห่กฐิน
ไปก่อน
บ่ได้กันเพิ่นไปก่อน อย่าเผาไปเด้อต้นจับเจ้าเด้อ บ่ต้นไม้อัน
โอ้ยสมัยน้อยๆแต่ครับรถก็ได้ มีแต่ผู้น้อยๆเนี่ยบ่ครับเป็น
ເອົາ ກູໄປໄວແທ້ ຕູ້ກໍໄດ້.
ເອົາ ຄືໄປໄວແທ້ ຕູ້ກໍໄດ້.
อยู่ที่นี้ก็เอาไปนั่งได้ ตามอัธยาศัยของใผของลาว ว่าซั่น สิ่งใดถ้าบ่ท่วงบ่ทัน หรือว่าหากออกตนญาติโยมบ่ทั่วบ่ถึง ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ออกตนญาติโยม ถือว่าเฮ็ดได้นะ เอาตามความเหมาะสมของไผของมัน ว่าซั่น ตามความเหมาะสมของไผ
สบายดีก่อน จะมาหยัง มาหยัง มาหลิ้น <laughs> น้องจิ๋ว สบายดี ຊື່ຈັ່ງໃດນີ້ ໝູ່ເຈົ້າອະ? ໝູ່ເຈົ້າບໍ່ຈິ๋ວ? ຊື່ແນວໃດ? จ๊ะเอ๋ <laughs> บุญกฐินมื้อนี้ป้าสาวสุขได้มาเฮ็ดโฮงทานเนาะพี่น้อง ลาวเอาข้าวปุ้นมาเฮ็ดโฮงทานข้าวปุ้นพี่น้อง น้ำยาป่า เพิ่นเฮ็ดน้ำยาป่ามาวัดพี่น้อง มาแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่มาเอาบุญได้กินนำกันพี่น้องเอ้ย อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง
บ่ได้ขายข้าวจี่เด้อ ขายแต่ข้าวปุ้น บ่ได้ขายข้าวจี่
ປະເພນີປີໃໝ່. ຈັກເບິດບໍ່ເບິດພີ່ນ້ອງ ຈົນວ່າງ່ຽງໝໍ້ໃສ່ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງແດ່ ປານນັ້ນກໍຍັງຊິບໍ່ພໍກັນກິນພີ່ນ້ອງ ຈົນວ່າງ່ຽງໝໍ້ໃສ່ແລ້ວນະ. ຄົນຕັກກໍເມືອກິນຢູ່ເຮືອນເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາງານນີ້ຄຸ້ມເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງ ອີ່ມທັງເຂົ້າປຸ້ນ ອີ່ມທັງບຸນ. ເອົາບຸນມາຝາກພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີຈ້າ. ແມ່ກຸ້ງກໍຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງບັດນີ້.
ແລ້ວວຽກແລ້ວງານ
ແລ້ວວຽກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍກິນເຂົ້າອີ່ຫຍັງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກໍຊິພາກັນເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍນັ່ງເມືອຍົວໆ. ໂອ້ຍ ແດດຄືບໍ່ບົດຕອນນີ້ ເບິ່ງແດ່ ສົບຫຼອນ <laughs> ບົດ ແຫຼະຊິພາບົດຫຍັງຕອນນີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວສຸກກໍຊິຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ມື້ນີ້ປ້າສາວສຸກມາເຮັດໂຮງທານພີ່ນ້ອງ ມາເຮັດໂຮງທານເຂົ້າປຸ້ນ ກະຊ່ອຍວຽກລາວເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວລາວເມືອກ່ອນ. ຕອນນີ້ສາວສຸກກຳລັງຊິເມືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະເບິດພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງ ຊິມີຄລິບຫຍັງລົງ. ບາຍບາຍ. ເບິ່ງແດ່ ສົບແຕກ <laughs> ສົບແຕກ ຄົນຍາມລົມ ຍາມໜາວພີ່ນ້ອງ.